สวัสดีครับ ผมพอยเป็นที่ปรึกษาสุขภาพจิต หัวใจสำคัญของวิธีการคิดที่มีพลัง เริ่มต้นด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องว่า ที่จริงแล้วเราไม่สามารถควบคุมสิ่งภายนอกได้อย่างแท้จริง กล่าวคือเราไม่สามารถควบคุมได้หรอกครับ ว่าคนคนนั้นจะมองเราในแง่บวกหรือแง่ลบ เราไม่สามารถควบคุมได้หรอกครับว่าเขาจะชอบหรือรังเกียจขี้หน้าเราหรือเปล่า เราควบคุมคำพูดวาจาพฤติกรรมการกระทำความคิดของคนอื่นไม่ได้ ในทางคล้ายกันเราควบคุมสถานการณ์ สิ่งภายนอก ปัจจัยภายนอก อย่างแท้จริงไม่ได้หรอกนะครับ แต่คนเรามักเข้าใจผิด แล้วเวลาเกิดความไม่พอใจต่อสิ่งภายนอก แทนที่จะทวนกลับมาสำรวจที่ใจตนเองว่าทำไมจึงรู้สึกแบบนี้ กลับพยายามแก้ไขปัญหาโดยพยายามควบคุมสิ่งภายนอกมากยิ่งขึ้น ควบคุมคนอื่น คนรอบข้างรอบตัว สถานการณ์ สิ่งแวดล้อม สิ่งภายนอก ให้เป็นไปตามที่เขาต้องการหรือปรารถนา เพื่อที่จะมีความสุขได้ แต่ไม่เร็วก็ช้า ก็มักพบกับความผิดหวังหรือความทุกข์ เพราะสิ่งที่เราพยายามควบคุมในวันหนึ่งในวันวันหนึ่ง ก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เราไม่พึงปรารถนา แต่ไม่ได้แปลว่าต้องหดหู่ใจนะครับ จริงๆแล้ววิธีการคิดที่มีพลังจะทำให้เรามีอิสรภาพ วิธีการคิดที่มีพลังจึงต้องเข้าใจต่อว่าดังนั้นสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างแท้จริงก็มีเพียงแค่สิ่งเดียว คือตัวเรานั่นแหละ ซึ่งรวมถึงวิธีการคิด วิธีการมอง วิธีการตีความให้ความหมายของตัวเอง วิธีที่เราเลือกที่จะมองเหตุการณ์นั้น และวิธีที่เราเลือกที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือสิ่งสิ่งนั้นในทางที่ชาญฉลาด เราสามารถมีทางเลือกหรือมี choice ได้ตลอด เราย่อมมีทางเลือกเสมอ เลือกที่จะตั้งใจทำดีที่สุด เท่าที่ทำได้ในโมเมนต์นั้น ทำดีที่สุดตามศักยภาพความสามารถที่เรามีและความรู้ที่เรามีในโมเมนต์นั้น และจงเห็นคุณค่าและให้ความหมายกับสิ่งสิ่งนี้ มันจะช่วยให้เรารู้สึก in control หรือ control และควบคุมชีวิตตนเองและประสบการณ์ตัวเองได้มากขึ้นครับ แล้วมันจะช่วยให้เราพร้อมที่จะปล่อยวางกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เราจะกลายเป็นคนที่มีความเข้มแข็งและพลังทางจิตใจ เพราะเราจะไม่อนุญาตให้สิ่งภายนอกหรือคนคนอื่นหรือคำพูดหรือเสียงภายนอกมีอิทธิพลต่อสภาวะใจของตัวเรา ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีคนคนหนึ่งต่อว่าและวิจารณ์ผม นะครับ ด่าผมก็ว่าได้ แล้วผมโกรธขึ้นมา ในแง่หนึ่ง เมื่อผมโกรธ ผมกำลังบอกให้โลกรู้ว่าผมสูญเสียอำนาจที่จะควบคุมตนเองโดยทันที เพราะมันแปลว่าสิ่งภายนอกหรือคำพูดของคนคนนั้น มีอำนาจสะกิดใจผมแทงใจดำผมทำให้ผมโกรธโดยทันที เห็นไหมครับ มันเป็นการมอบอำนาจตัวเองให้กับสิ่งภายนอกให้กับคำพูดของคนคนนั้น แล้วหากผมไม่ทันรู้ตัว ว่าทำไมผมจึงโกรธ ผมจึงมีแนวโน้มสูงที่จะมองออกไปแล้วโทษคนคนนั้น และพยายามควบคุมเขา พยายามบังคับให้เขาขอโทษ ด่าเขากลับเถียงเขากลับอะไรก็ว่าไป เป็นการแก้ไขปัญหาที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมา มากยิ่งกว่าเดิม และทำให้เกิดความทุกข์ใจคุณว่าไหม มันไม่ใช่วิธีการคิดที่มีพลัง แต่วิธีการคิดที่มีพลังคือ การเข้าใจว่าผมไม่จำเป็นที่ต้องให้อำนาจกับคำพูดของเขาของคนคนนั้น มีพลังที่จะกำหนดสภาวะใจสภาวะอารมณ์และสภาวะความรู้สึกของตัวผม แต่หากจะทำสิ่งนี้ได้ ผมต้องมีทักษะอย่างหนึ่ง ทักษะที่จะอดทนก่อน เห็นไหมครับว่าแม้เขาพูดจาไม่ดีกับผม แล้วผมไม่ชอบสิ่งที่ผมได้ยิน แต่มันไม่ได้แปลว่าผมจำเป็นที่ต้องตกเป็นเหยื่อต่อคำพูดเขา มันไม่ได้แปลว่าผมจำเป็นที่จะต้องให้อำนาจคำพูดเขากำหนดใจผม เห็นไหมครับ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะทวงอำนาจกลับมาอยู่ในไม้มือตนเองอย่างแท้จริง แล้วมันเป็นโอกาสดีมากๆ ที่กลับทวนมาที่ตนเอง ถามตัวเองว่าทำไมจึงรู้สึกแบบนี้ แล้วเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับตนเองได้ในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น เราจะเข้าใจได้ และมี perspective ว่า อ๋อ นี่ไง เราโกรธเพราะเขาพูดแทงใจดำเรา เขาพูดแทงใจดำเราเพราะเรามีความเชื่อ ซึ่งคือวิธีการคิดในทางเดิมๆ ซึ่งอาจจะมองว่าเราเก่งไม่พอดีไม่พอ นะ แล้วความเชื่อเหล่านี้มันมาจากการหล่อหลอมของสังคม มาจากการเลี้ยงดูที่สมมติในตัวอย่างนี้นะฮะ สมมติว่าคนคนนั้นโตมาในสภาพครอบครัวที่พ่อแม่ดุตลอดเวลา แล้วพอดุตลอดเวลาเรากลัวผิด เพราะเรากลัวว่าหากเราผิดแปลว่าเราจะสูญเสียการยอมรับ สูญเสียความรัก อ๋อ นี่ไง ต้นเหตุหรือสาเหตุของความรู้สึกโกรธในครั้งนี้ แต่มันต้องอาศัยการพิจารณาตนเองเป็นหน่อยนะครับ แต่ผมเพียงแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าท้ายสุดแล้วมันเพียงแค่ฝังอยู่ในความเชื่อ ซึ่งเป็นเพียงแค่ความเคยชินในวิธีการคิด ดังนั้นวิธีการคิดที่มีพลังคือวิธีการคิดที่อิงกับความเข้าใจว่าท้ายสุดแล้วประสบการณ์ของเราทั้งดีหรือสุข และทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นจากตัวเราเป็นผู้สร้าง หากเราเข้าใจสุดจุดนี้เราจึงจะแก้ไขปัญหาในทางที่ถูกต้อง เพราะมันจะจบที่ใจตัวเอง แล้วเราจะปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราได้นะครับ แต่หากเราไม่เห็นสิ่งนี้เราจะวนเวียนอยู่เรื่อยๆ พยายามแก้ไขปัญหาที่สิ่งภายนอก โดยไม่ทันรู้ตัวเลยว่า ท้ายสุดแล้วจริงๆแล้วมันมาจากบางสิ่งบางอย่าง ในวิธีการมองของใจตนเอง ที่ต้องการเอาชนะคนอื่นที่ต้องการได้สมหวังจากสิ่งที่เราคาดหวังในคนอื่น ที่ต้องการที่จะเป็นคนที่ถูกเขาผิด ที่ต้องการการยอมรับจากคนอื่น เห็นไหมครับ แชร์อีกเล็กน้อยก่อนทิ้งท้ายนะครับ หากเราคิดว่าคุณค่าของเราขึ้นอยู่กับการยอมรับของผู้อื่น คุณสังเกตไหมว่าวิธีการคิดนี้ไม่มีพลัง เพราะมันแปลว่าเราจะต้องคอยวิ่งไล่เอาใจผู้อื่นตลอดเวลา เพื่อให้เขารู้สึกดีกับเรา เพื่อที่จะรู้สึกดีกับตนเองได้ นี่คือเคล็ดลับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากชวนให้เรามานั่งทวนถามและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง ว่าจุดศูนย์กลางของพลังและอำนาจ หรือที่ผมใช้แชร์ในคลิปที่แล้วเรียกว่า locus of control locus of control ของเราอยู่ที่ไหนกันแน่ ทวงมันกลับมา ทวงอำนาจและพลังตัวเองกลับมานะครับ แต่หากทำได้เราต้องฝึกอดทนเป็นก่อน อดทนคือการยอมรับ คือการไม่วิ่งหนีอารมณ์ความรู้สึก ยอมรับอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นเสียก่อน แต่ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้มันคนละเรื่องกัน เมื่อเราไม่วิ่งหนีอารมณ์และความรู้สึก เราจะเริ่มไม่กลัวอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง แล้วเมื่อเราไม่กลัวเราจึงจะมี perspective ที่ชวนให้เราตัดสินใจในทางที่ชาญฉลาดได้และเป็น ฝากเป็นข้อคิดในคลิปนี้ด้วย ขอบคุณครับ